สวัสดีครับ อันนี้เราเป็นวันที่2นะครับ เรามาพักที่เดอะสลานนะฮะ ดูบรรยากาศนะฮะนี่ก็เป็นมอไซค์ที่เราเช่าในการขับ บรรยากาศภายนอก ที่มันเป็นภายใน ผมจะพาไปดู นะครับ ภายในก็จะมองเห็นทะเล จุดไฮไลท์ของที่นี่ก็เป็นลักษณะของล็อบบี้โรงแรมนะครับ ขายของที่ระลึก ตัว ห้องดีมากนะครับ ห้องถือว่าดี อันนี้เป็นตัวเคาน์เตอร์ต้อนรับ ก่อนที่จะ เข้ามาใน พนักงานต้อนรับก็ถือว่าดีนะครับ ร้านอาหารก็จะเป็นโซนด้านในนะครับ โซนด้านในก็จะมองเห็น วิวทะเลนะครับ ช่วงนี้แขกอาจจะไม่ค่อยเยอะนักเพราะเป็นช่วงโลของฝรั่ง สระว่ายน้ำที่นี่มองเห็นพื้นเดียวกับทะเลนะครับ ทะเล
สวัสดีครับ
รายการที่นี่ก็ถือว่า ดีนะครับ เพราะว่าทุกคนก็จะยิ้มแย้มแจ่มใส เดอะสลานนะครับ บรรยากาศดีนะบรรยากาศก็จะติด ริมทะเล แต่ว่าชายหาดด้านหน้าโรงแรมไม่สามารถเล่นน้ำได้ แต่ก็ชดเชยโดยมีสระว่ายน้ำนะครับ มีสระว่ายน้ำมีเตียง ฝรั่งก็จะชอบนะฮะ เตียง ถ้าเราเล่นน้ำแล้วมองทะเลเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกที่ดีแต่ต้องเป็นช่วง น้ำขึ้นนะครับ วันนี้เราจะไป one day trip ไปเที่ยวนางยวน นะครับกัน เที่ยวนางยวน นางยวนกับเกาะเต่า นางยวนเกาะเต่า